อีกวันหนึ่งที่แฟนคลับนะครับของคู่จิ้นรอคอย
หยุดเดี๋ยวนี้เต้น
ทำไมอ่ะ
มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องพูดไม่ใช่เธอ
ก็พูดไปสิ
สำหรับติ่งค่ะติ่ง
<laughs> เกินหน่อยไม่ได้หรอเนาะ ติ่ง
ติ่งนะ
ต้อยหอยสางเลิฟซิกนะฮะ
นี่คนนี้ก็ติ่งคนติ่งใหญ่หน่อย
เออติ่งเลยนี่ลงข่าวแต่เช้า
ฉันเป็นติ่งฉันเป็นเนื้องอกนะฮะ
เออ
สำหรับแฟนๆน้องๆเลิฟซิกนะฮะน้องไวน้องกัปตันเนี่ยนะฮะ
เสียง ทำเสียงทำเสียง
ทำไมอ่ะ
เสียง อ่านข่าวเมื่อกี้
ภาพมาเลยภาพมาเลย
ไม่ใช่เลยอ่ะ
วันนี้เป็นวันที่สิ้นสุดการรอคอยนะฮะเพราะว่า
เสียงแบบเสียงหวานเชียว
23 ตุลาคมเรากำหนดที่จะเผยแพร่นะฮะทริปพิเศษ
ครับ
ฉลองนะฮะ 12 ปี Nine Entertain ที่เราพาแฟนรายการนะฮะผู้ที่ชนะเลิศการแข่งขันของเราการประกวดของเราเนี่ยไปโครเอเชียร่วมกับซุปตาตัวน้อยนะฮะ2คนไว้กับกัปตัน
อืม
ซึ่ง2 คนนี้เนี่ยก็ดังเป็นพลุแตกจากผลงานทางมอเตอร์ไนทีวีนี่แหละ
อืม
วันนี้จะเขาเนี่ยนะฮะก็จะพาไปชมนะฮะสกู๊ปท่องเที่ยวโครเอเชีย ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีความงดงามทางทัศนียภาพ แล้วเรียกว่าเป็นประเทศมรดกโลกได้เพราะว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งในโลกนี้ที่มีมรดกโลกทางทั้งธรรมชาติ และก็ทางวัฒนธรรมเนี่ยอยู่ในประเทศเขาเนี่ยหลายที่แล้วเราก็ได้เดินทางไปด้วย
อืม
ซึ่งแฟนคลับของเลิฟซิกก็คงจะเต็มตาแล้วก็ต้องเตรียมนะฮะหมอนไว้จิกด้วยเนื่องจากทั้งคู่เนี่ยมีช็อต
อ่า อ้อแอกันตลอด
โอ้ใช้คำว่าอ้อแอได้ไหมมีช็อต
อ้อแ
เออ
แบบว่า
อ
เหรอ
เรียกเสียงกรี๊ดน่ะ
มันเขาบอกว่าดูแล take care กันต่างหาก
คือตอนแรกเนี่ยไอ้คู่จิ้นเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นคู่จิ้นแล้วตอนหลังเนี่ยคือบอกว่ามันไม่เขาสองคนเนี่ยก็ชอบผู้หญิงแต่พอตอนหลังพอมาดูสกู๊ปเนี่ยไปดูตอนตัดต่อกลับมาเชื่ออีกแล้วว่าสองคนนี้มันต้องมีอะไรกันแน่ๆเลยนะพี่บอยนะ
ว้าว อ่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอย่างนั้นเห็นไหมอย่างนั้นนะมีซง
เนี่ยนะโอ้โหซบไหล่กันเนี่ย
เอ้ย
มีซบอะไรอย่างเงี้ย
ซบด้วยเหรอ
เพราะเมื่อกี้น่ะเห็นไหมล่ะ
เออ จะสวยมากคือโครเอเชียนะบอกตามตรง
เขาอินกับบทมากไปปะเนี่ย
นี่ไม่ได้เขียนบทเธอนี่มันเป็นการใช้ชีวิตจริงในการทำงานนะไม่ได้เขียนบทอะไรเลย
ไม่ถึงก็อินจากละครมาใช้ในชีวิตจริงด้วยหรือเปล่
อ๋อ
เอาข้างจริงแล้วพี่บุ๋มโครเอเชียเรายังเคยคุยกันเลยนะว่าเฮ้ยโครเอเชียมันอยู่ตรงไหน
า อ่ะ เออ
คือเราไม่เคยนึกประเทศที่มันจะเป็นประเทศท่องเที่ยวแล้วมันคือโครเอเชีย
คือโครเอเชียเนี่ยนะฮะถ้าเรานึกถึงอิตาลีเนี่ย
เอออยู่แถวไหนอ่ะ อ่า
ฝั่งตะวันออกของอิตาลีคือประเทศฝรั่งเศสไอ้ฝั่งตะวันตกของอิตาลีคือประเทศฝรั่งเศส
อืม
ขวามือ
อืมอืมอืม
ถ้าเรามองแผนที่อ่ะซ้ายมือเป็นฝรั่งเศสนะฮะอิตาลีขวามือเนี่ยมันจะเป็นทะเลแอเดรียติก
เอาถ้าเรามองซ้าย ทะเลเป็นอ่าวตรงที่รองเท้าบูทอะนะ
อ่า
เป็นทะเลแอ
อ่าอ่าอ่า
เดรียติกก็นี่แหละอีกฝั่งตรงข้ามเขาก็คือ
ข้ามอิตาลีท่านข้ามแม่ข้ามทะเลนั้นไปก็ไปเจอโครเอเชีย
อ๋อ
โครเอเชียซึ่งก็เป็นประเทศที่เคยเป็นเมืองในเขาเรียกอะไรใน
เดี๋ยวนี่สุราษฎร์หรือเปล่าคุณมีหอยนางรมเนี่ย
ไม่ใช่สุราษฎร์
เฮ้ยแถวนั้นเขามีด้วยเหมือนกัน
ฉันก็ไปกินมาหอยสดจริงอะไรจริง
เออเออเออ
เฮ้ยแต่มันสวยมากอ่ะ
เป็นเมืองที่เคยเป็นแหล่ง รุ่งเรืองทางวัฒนธรรมหลังจาก
อ่า
โรมันเนี่ยนะฮะล่มสลายในอิตาลีก
อืม็
จะย้ายโรมันจากอิตาลีเนี่ยมาทางฝั่งตะวันออก
สวยม
ครับ
ซึ่ง
าก
โอ้โหสวยดูดิ
ก็ย้ายไปที่โครเอเชียนี่แหละ
โอ้
นี่คุณได้ขึ้นไปนั่งไอ้นี่ด้วยเหรอ ไอ้เนี่ยกระเช้าเนี่ย
นั่นก็
ของพี่บอยพิเศษเป็น VIP ให้ลงคนเดียว
เอ อไม่ใช่เขาให้คุณขึ้นไหมล่ะ
แล้วเมืองประเทศโครเอเชียเนี่ยเป็นประเทศต้นกำเนิดไทยนะ
อ๋อเหรอ
เนคไท
เน็กไท
เออเน็กไท
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเมื่อก่อนโครเอเชียทหารจะไปออกรบเนี่ยผู้หญิงจะต้องเอาไทมาผูกเอาผ้า
เอาผ้ามาผูก
มาผูกให้ที่คอแล้วเขาบอกว่าไปรบกับฝรั่งเศสฝรั่งเศสเห็นว่าเอ๊ะทำไมทหารนี่มีผ้าทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
สวยไงผูกสวย
เอามาเป็นเลียนแบบ
ก็เลยกลายเป็นวัฒนธรรมเผยแพร่มาเป็นหลายร้อยหลายพันปีมาเนี่ยก็เลยเป็นอย่างที่บอกว่าเป็น
ย่านนั้น
เครื่องแต่งกาย
อ่า
เออสวยจริงๆอ่ะ
นะคะ มีเขียนมาว่าขอข่าวน้องฮั่นเดอะสตาร์น้อง
น้องฮั่น
น้องฮั่นเหรอ
ฮั่นหล่อค่ะ
อยู่ญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอคะ
<laughs> จบค่ะค่ายข่าว
นะเพราะฉะนั้นก็ติดตามภาพเต็มๆ
ค่ะ
วันนี้ 11:30 น.นะ
ได้
ค่ะ
ฮะเราก็จะได้ชมกันเต็มๆนะฮะครึ่งชั่วโมง
ครับนะฮะก็รอชมกันได้
อืม
11:30 น.
จิกหมอนเตรียมหมอนด้วยนะฮะ
วันนี้ ต้องมีหมอนนะ
ต้องมีหมอน
ต้องมีอันนี้เป็นคำเตือน
ส่วนถ้าเป็นรุ่นใหญ่หน่อยอย่างดันฮันเนี่ยนะฮะก็ต้องเตรียมนะฮะผ้าเช็ดน้ำลายด้วย
น้ำลายหกแหมยังไม่พออีกแล้วไปด้วยกันตั้งอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
นั่นน่ะสินี่เขาเอาภาพมาลงเพียบเลยนะ
ยางฉันก็มา
ถูกต้องนะครับนะฮะอ่ะ
น่ากลัวมาก